สวัสดีค่ะ อุ๋งอิ๋งพาเลาะมาแล้ว วันนี้จะแนะนำเทคนิคการลบเนื้อหาใน story นะคะ จากนั้นเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ตรงช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะเพื่อนๆ กดเข้ามาแล้วก็จะเจอจุดไข่ปลาสามจุดขวามือนะคะ กดเข้าไปได้เลย กดคำว่าคลังตามลูกศร จากนั้นกดคำว่าคลัง story หลังจากนี้เราก็เลือกวิดีโอคลิปหรือรูปภาพต่างๆที่เราต้องการลบนะคะ ในเนื้อหาตรงนี้อุ๋งอิ๋งจะลบเนื้อหาเพียงบางส่วนให้เพื่อนๆได้ดูเพียงเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆควรลบเนื้อหาที่มีเนื้อเพลงนะ เมื่อเราเจอคลิปที่เราต้องการลบแล้ว ให้เรากดเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นด้านบนขวามือจะมีจุดไข่ปลาสามจุด ให้เพื่อนๆกดเข้าไปเพื่อทำการลบค่ะ กดลบเลย ลบ story ได้เลยนะคะเพื่อนๆ จากนั้นก็ลบได้เลย ระบบจะทำการลบให้เราเรียบร้อยนะคะ story ที่มีเนื้อหาเพลงหรือเพลงที่ติดกระแสลบได้นะคะ ระบบก็จะแจ้งว่า story ของคุณถูกลบออกจาก Facebook แล้ว อีกครั้งนะคะ ไปที่คลิปที่เราต้องการลบในคลัง story จากนั้นกดจุดสามจุดขวามือได้เลยค่ะ ระบบก็จะแจ้งเตือนลบ story นะคะ เราก็กดลบได้เลย ง่ายนิดเดียวใช่ไหมล่ะ ลองไปลบดูนะคะ ในคลัง story นะเพื่อนๆ หลังจากที่เราลบข้อมูลที่เราไม่ต้องการออกแล้ว ระบบก็จะกลับมาที่หน้าคลัง story ของเราเหมือนเดิม หากเพื่อนๆต้องการลบเนื้อหาหรือคลิปอื่นๆต่อไป ก็ทำเหมือนเดิมได้ตลอดเลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอคลิปจนจบ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ